แต่ละช่วงวัยเนี่ยเราใช้เงินไม่เท่ากัน สูงวัยเนี่ยงบประมาณมันจะโป่งกว่าช่วงวัยเด็กอะ ลองคิดง่ายๆเอางบประมาณของประเทศนะฮะและหารด้วยต่อหัว3ล้านล้านอย่างเงี้ยหารด้วยจำนวนคนและอย่าลืมนะครับว่ารัฐยังจ่ายเงินทางตรงให้กับผู้สูงอายุด้วยเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุมีโอกาสลดลงไหมบอกไม่มีทางถูกไหมครับมันมีแต่จะเพิ่มขึ้นเหตุที่เพิ่มขึ้นเพราะว่า จำนวนเพิ่มขึ้นกับ2คือค่าใช้จ่ายในการดูแลตัวเองหรือเราเรียกว่าค่าครองชีพเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยงบประมาณมันไม่มีทางลดลง ลักษณะครอบครัวที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเริ่มเหมือนฝรั่งมากขึ้นก็คือ ลูกไม่ค่อยได้ดูแลพ่อแม่พ่อแม่เป็นคนหาเงินให้ลูกด้วยซ้ำพอยามแก่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยอาจจะทำให้ ภาวะความเป็นอยู่ไม่ดีพอเราไม่ได้อยากให้คุณภาพในการดูแลเขาแย่ลงถูกไหมครับเราอยากให้สวัสดิการเขาดีขึ้นเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันต้องมีมุมหรือวิธีการคิดในเชิงสวัสดิการที่มัน advance มากกว่านี้เช่นหารูปแบบมาผสมกันตัวอย่างเช่นถ้ารู้ว่าประกันสังคมเนี่ย จ่ายบำนาญและเริ่มที่จะมีโครงการขอ3ขอละถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เอารูปแบบของการจ่ายบำนาญของประกันสังคมมาบวกกับสถานประกอบการอาจจะลดชั่วโมงการทำงานแล้วจ่ายน้อยลง มาร่วมกันได้ไหมเงินผู้สูงอายุอาจจะยังได้เท่าเดิมเพียงแต่แหล่งจ่ายมาจากคนละแหล่งละนะครับให้สอดคล้องกับผลิตภาพของตัวผู้สูงอายุที่ทำให้กับสถานประกอบการในขณะเดียวกันเนี่ยภาครัฐเองก็ต้องหากลไกในการส่งเสริมให้สถานประกอบการเนี่ยใช้แรงงานผู้สูงอายุอันนี้พูดถึงในระบบก่อนนะครับ ทำอย่างไรระบบภาษีเดิมเนี่ย บอกว่าให้สิทธิประโยชน์ก็จริงแต่ไปให้ตอน60ตามนิยามผู้สูงอายุเป๊ะ อาจจะลืมนึกว่าสถานประกอบการเกษียณกัน55ถูกไหมครับช่วงเวลา5ปีตรงนั้นก็อาจจะเป็นช่องโหว่อยู่นะครับแล้วก็ไปล็อกต่อนะครับว่าฐานเงินเดือนเท่าไหร่ใช้ได้ไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์มันก็เลยการทำให้มองว่าในการทำใช้ไอ้ตัวสิทธิประโยชน์ตัวนั้นเนี่ยสถานประกอบการก็อาจจะใช้ได้ไม่เต็มที่อันนี้คือกลุ่มที่เป็นกลุ่มอะไรอะครับในระบบถามกลุ่มนอกระบบล่ะกลุ่มนอกระบบไม่เคยมีการเกษียณเขาก็ยังทำงานต่อตราบเท่าที่เขามีความสามารถเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าสิ่งที่เขาอยากได้มันไม่ใช่เรื่องของ การเกษียณแบบเดิมละแต่สิ่งที่เขาอยากได้คือความคุ้มครองทำอย่างไรให้เขามีงานอย่างต่อเนื่องนั่นคือกระบวนการกระตุ้นเศรษฐกิจแปลว่ารัฐต้องหางานประเภทใหม่ๆให้เขา ช่วยกระตุ้นเขาไม่ต้องไปลากเขาเข้ามาสู่ในระบบนะครับไปเปลี่ยนธรรมชาติไม่ work บอกว่าจะเอาไปเอาเกษตรกรทั้งหมดมาเข้ามาสู่ในระบบไปให้อยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมผมบอก อย่างนั้นไม่ได้แต่ว่าทำอย่างไรให้เกษตรกรได้รับความคุ้มครองเสมือนว่าเขาอยู่ในระบบอันนี้น่าสนใจนะซึ่งกองทุนบำนาญแห่งชาติหรือมาตรา 40อันนี้คือตัวช่วยแต่มันก็อาจจะยังไม่เท่ากับมาตรา 33 ของประกันสังคม ให้ผู้สูงอายุเนี่ยสามารถที่จะทำงานได้นานขึ้นจ้างงานใหม่ๆแล้วก็ใช้กลไกใหม่ๆกลไกใหม่ๆคือจะไปรอให้เอกชนทำเนี่ยผมบอกเอกชนมีต้นทุนเขาจะทำทำไมถูกไหมถ้าเขาคำนวณแล้วเขาไม่ได้ประโยชน์เพราะฉะนั้นทำอย่างไรให้เอกชนมองว่าเขาได้ประโยชน์ก็ต้องมีแต้มต่อบางอย่างให้สำหรับเอกชนจ้างงานผู้สูงอายุอย่างนี้เป็นต้นนอกเหนือจากการลดหย่อนภาษีนะครับให้เป็นแต้มต่อทางตรงอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่รัฐพึงจะต้องสร้างนะครับหรือให้กับกิจการที่ส่งเสริมการจ้างงานผู้สูงอายุ นะครับที่อาจจะไม่ได้เป็นตัวจ้างงานจริงแต่ทำในลักษณะ CSR ทำในลักษณะ Social Enterprise หรือทำในลักษณะประชารัฐ ที่ทำให้ระบบการจ้างงานผู้สูงอายุทั้งระบบเนี่ยมันถูกพัฒนาขึ้นนะครับอีกกลไกหนึ่งที่เราลืมนึกถึงกันก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งอยู่ใกล้กับผู้สูงอายุในระดับพื้นที่มากที่สุดทำอย่างไรให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมาเป็นเจ้าภาพร่วมในการที่จะจ้างงานผู้สูงอายุนะอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับเพราะอะไรเพราะว่าผมเห็นประสบการณ์หนึ่งจากกองทุนผู้พิการนะครับที่เราบอกว่าไปทำภาคบังคับสำหรับภาคเอกชนแล้วบอกว่าถ้าสถานประกอบการมีคนงานมากกว่า100คนขึ้นไปต้องจ้างแรงงานพิการ1คนก็เคยมีคนเสนอแบบนี้สำหรับผู้สูงอายุสถานประกอบการบอก บังคับเรื่องเดียวยังไม่พอจะมาบังคับ2เรื่องเดี๋ยวก็ไม่ ทำให้คนงานอยู่สัก99อะไรอย่างเงี้ยจะได้ไม่นั่นไม่ต้องไปมีปัญหานะครับซึ่งไอ้แบบนี้รัฐคงต้องมองมาตรการนอกเหนือจากภาคบังคับต้องเป็นมาตรการจูงใจ แล้วกรณีของผู้สูงอายุอาจจะมีความแตกต่างในแง่ของศักดิ์ศรีในแง่ของแต้มต่อเพราะว่าผู้พิการเองอาจจะ ด้วยสภาพร่างกายที่ถูกจำกัดแต่ผู้สูงอายุเนี่ยเราต้องทรีตว่าท่านยังมีคุณค่ามีศักดิ์ศรีเหมือนกับ พนักงานปกติเลยทำอย่างไรที่จะ จูงใจให้กับหน่วยงานต่างๆเนี่ยมาทำโดยเฉพาะภาครัฐที่ผมบอกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเพราะว่าเห็นว่าใกล้เคียงที่สุดนะครับตัวอย่างเช่นให้ผู้สูงอายุมาจัดกิจกรรมเป็นผู้บริบาลดูแลกันเองหรือเป็นคนที่ take care คนในหมู่บ้าน หรือเป็นปราชญ์ชาวบ้านทำในเรื่องต่างๆหรือเป็นที่ปรึกษาต่างๆซึ่งเรื่องพวกนี้เนี่ยมันต้องเตรียมกับ2ก็คือการสร้างงานประเภทใหม่ๆ ผมคิดว่างานแบบเดิมเนี่ยเรา ยึดติดแล้วก็ใช้คำพูดเรียกงานเนี่ยที่อาจจะไม่ได้แสดงถึงคุณค่าและศักดิ์ศรีของความเป็นผู้สูงอายุหรือแม้แต่ ตัวเราเองก็ตามตัวอย่างผมบอกพนักงานเก็บขยะฟังดูแล้วไม่ค่อยน่าสนเท่าไหร่เนาะแต่บอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความสะอาดเริ่มดีขึ้นนะนักการภารโรงดูไม่ดีแต่เจ้าหน้าที่ดูแลพื้นที่เริ่มเบาลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะทำให้ทัศนคติบางอย่างหรือว่ามายาคติบางอย่างถูกเปลี่ยนไปนะครับเพราะอย่าลืมนะครับว่าเวลาเราพูดถึงผู้สูงอายุเนี่ยส่วนหนึ่งเราพูดไม่ใช่แค่ตัวปัจเจกของผู้สูงอายุ เราพูดถึงครอบครัวของท่านเราพูดถึงลูกหลานท่านวันที่ผู้สูงอายุมาทำงานบางคนก็จะถามลูกไม่เลี้ยงเหรอถูกไหมครับทำไมบ้านไม่ดูแลแต่จริงๆเนี่ยไอ้มายาคติพวกนี้มันต้องถูกเปลี่ยนไปละว่า ผู้สูงอายุออกมาทำงานแสดงว่าลูกดูแลสุขภาพดีนะพ่อแม่ถึงยังแข็งแรงมาทำงานได้ ท่านมีความสามารถนะถึงว่ามาช่วย ทำงานตรงนี้คือต้องมองปรับทัศนคติแบบนั้นนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญก็คือกฎหมายของการเลือกปฏิบัติ บ้านเราเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีตัวนี้ที่ค่อนข้างเข้มแข็งนะครับ สามารถที่จะเลือกปฏิบัติได้อยู่ในทีแล้วก็ไม่ผิดกฎหมายอันนี้ผมก็พูดตรงๆนะครับเพราะว่าบางที่เนี่ยถ้าเป็นในต่างประเทศเนี่ยในจดหมายสมัครงานเนี่ยนะครับจดไอใบประกาศสมัครงานเนี่ยห้ามไปใส่นะครับว่า1เพศอะไร2อายุเท่าไหร่เพราะถือว่าเป็นการเลือกปฏิบัติแต่ว่าจะปฏิบัติได้ไม่ได้เนี่ยจะคัดเลือกไม่คัดเลือกเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถแล้วก็ดูเรื่องประสบการณ์แต่ว่าของบ้านเราเองเนี่ยบางครั้งก็รู้แล้วคุณลุงเดินมาอย่าเลยรปภ.ก็ไม่น่าใช่อะไรอย่างเงี้ยมันต้องช่วยส่งเสริมนะครับโอกาสแล้วก็ภาครัฐเองเนี่ยอาจจะจ้างงานผู้สูงอายุน้อยเป็นสัดส่วนที่น้อยอันนี้ก็ตรงๆนะฮะเราจะพยายามปรับกฎหมายให้ข้าราชการเนี่ยมีอายุการเกษียณที่มากขึ้นก็ยังทำได้ไม่เต็มที่นะครับยังทำได้อยู่ในเฉพาะกลุ่มเท่านั้นนะครับ ประเด็นตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราไปยึดกับคำว่าอิสระทางการเงินนะหลายที่จะพยายามโชว์ตรงนั้นเพื่อให้ผู้สูงอายุลงทุนแล้วก็ไปถึงเงินจุดนั้นแต่ผมถามว่าการทำงานมันไม่ใช่เฉพาะ เรื่องเงินอย่างเดียวนะครับการทำงานมันมาด้วยเรื่องสังคม มันมาด้วยเรื่องการยอมรับการนับถือกันในที่ทำงานเรื่องของคุณค่าและศักดิ์ศรีความเป็นผู้สูงอายุเพราะฉะนั้นเนี่ย พยายามมอง benefit หรือว่าประโยชน์ที่นอกเหนือจากการทำงานที่เป็นตัวเงินทีนี้ถามว่าผู้สูงอายุควรหยุดไหม คำตอบผมคือถ้าไม่ได้มีข้อ ปัญหาสภาพร่างกายท่านยังทำได้เนี่ยการทำงานบางคนก็บอกว่ายังช่วยทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้คิดนะครับได้มีสังคมได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆแต่ถ้าสมมุติให้ท่านหยุดปุ๊บเนี่ยปัญหาที่จะเกิดขึ้นก็คือท่านอยู่บ้านท่านทำอะไรคิดวนไปวนมาอย่างมากก็เล่นแพดอ่านหนังสือซึ่งมันอาจจะไม่ได้เพิ่มศักยภาพท่านแล้วก็อาจจะทำให้ท่านเนี่ยมีภาวะ ในเรื่องสุขภาพที่อาจจะแย่ลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าในเชิงของการทำงานเนี่ยส่วนหนึ่งคือมันสามารถที่จะสร้างรายได้มันอาจจะไม่ได้เยอะหรอกถ้าสมมติ เขามีเงินอยู่ด้วยเนาะแล้วก็มาทำงานในฐานะ งานของผู้สูงอายุคำถามมันยิ่งดีใหญ่เนาะคือทำงานด้วยความไม่ต้องกังวลคือถ้าสมมติฉันไม่ไหวฉันหยุดฉันก็ยังมีหลักประกันที่ดูแลแล้วก็ตะข่ายทางสังคมเนี่ยที่เราชอบเรียกว่าเป็น safety net เนี่ยโครงข่ายทางสังคมเนี่ยของบ้านเราผมเชื่อนะครับว่าไม่มีใครทอดทิ้งผู้สูงอายุ วันหนึ่งที่ผู้สูงอายุเนี่ย ไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ผมว่ามีองค์กรต่างๆเนี่ยเข้าไปช่วยดูแลอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านเรายังอาจจะดีกว่าต่างประเทศนะไม่ได้ให้ผู้สูงอายุมาอยู่ข้างถนนไม่ได้ให้ผู้สูงอายุมาต้องมาเป็นคนลักคนขโมยอะไรต่างๆแต่ยังมีเครือข่ายยังมีความเห็นใจซึ่งเป็นข้อดีของบ้านเราเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นลักษณะของการโอนย้ายทรัพยากรระหว่างรุ่นแล้วก็ ระหว่างครอบครัวแล้วก็ระหว่างรัฐซึ่งตรงนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ต้องพิจารณาแล้วก็การออกแบบนโยบายต่างๆเนี่ยผมคิดว่ามันต้องเตรียมความพร้อมตั้งแต่เนิ่นๆนะครับวันนี้เราอาจจะช้าไปแต่ผมคิดว่า เริ่มมีคนพูดเรื่องนี้เยอะขึ้นมีนักวิจัยมีอาจารย์ที่ทำประเด็นในเรื่องพวกนี้มีหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงในเรื่องพวกนี้ผมคิดว่าถ้าองคาพยพเหล่านี้เนี่ยมาคุยกันมาบูรณาการการเขียนนโยบายด้วยกันอันไหนง่ายไม่ต้องแย่งกันทำอันไหนยากมารวมหัวกันทำผมคิดว่าการทำโครงการในลักษณะแบบนี้จะทำให้เราใช้ทรัพยากรได้ดีขึ้นแล้วก็ กระจายได้ทั่วถึงมากขึ้นนะครับ